เป็นเหตุการณ์สุดสะเทือนใจเมื่อตำรวจกองปราบจับกุมแม่ปุ๊กผู้ต้องหาพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและรับเด็กมาแสวงหาผลประโยชน์และฉ้อโกงเนื่องจากพบพฤติกรรมต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องทำให้น้องอิ่มบุญวัย2 ขวบและน้องอมยิ้มวัย4 ขวบล้มป่วยด้วยอาการผิดปกติจากนั้นหลอกเอาเงินบริจาครวมกว่า10 ล้านบาทซึ่งต่อมาน้องอมยิ้มเสียชีวิต มีชาวเน็ตจำนวนมากออกมายอมรับว่าเคยบริจาคเงินและร่วมซื้อสินค้าของแม่ปุ๊กเพื่อช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลแต่สุดท้ายกลับไม่ได้รับของและยังพบว่าแม่ปุ๊กปิด Facebook จนทำให้หลายคนเริ่มตั้งข้อสังเกตกับความผิดปกติและแพทย์ก็สงสัยในอาการของน้องอิ่มบุญจึงได้ตรวจร่างกายอย่างละเอียดจนพบสารเคมีที่ออกฤทธิ์เป็นกรดไม่มีกลิ่นไม่มีรสคล้ายสารเคมีที่เป็นส่วนผสมของน้ำยาล้างห้องน้ำหรือน้ำยาซักฟอกเข้าสู่ร่างกายโดยการกลืนเข้าไปทำให้มีแผลในปากลำไส้และกระเพาะอาหารทำให้แพทย์ต้องกลับไปตรวจสอบเคสของน้องอมยิ้มใหม่อีกครั้งพบว่ามีอาการเหมือนกันสุดท้ายนำไปสู่การตรวจสอบสูติบัตรของน้องอมยิ้มและพบว่าแม่ปุ๊กไม่ใช่แม่แท้ๆผู้บังคับการกองปราบจึงสั่งให้พิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างละเอียดโดยเฉพาะเรื่องน้องอิ่มบุญที่ล่าสุดส่ง DNA ไปตรวจนิติวิทยาศาสตร์ขณะที่น้องอิ่มบุญเวลานี้อาการดีขึ้นและได้รับการดูแลให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยภายใต้ความดูแลของกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ตั้งข้อสงสัยแล้วก็ตั้งข้อสังเกต เราก็เลยมีการตรวจสอบอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งก็เลยทราบว่า น้องไม่ได้เกิดจากการแพ้อาหารทะเลอย่างที่คุณแม่ให้ข่าว
ก็คือเหมือนได้รับสารบางอย่าง
ใช่ค่ะ
เข้าไปก็คือตอนนี้ผลแพทย์ก็คือออกมา
ใช่ ประมาณว่าได้รับสารค่ะใช่ค่ะ
แล้ว แต่
เป็นสารตัวไหนคะพอที่จะชี้ได้ไหมคะ
<laughs> ยังไม่ได้ทราบเหมือนกันค่ะ
แล้วมันสามารถชี้ไปได้เลยไหมคะว่าคุณแม่เป็นผู้วางหรือว่าเป็นลักษณะยังไงอะไร
ก็คือในข้อสันนิษฐานของคุณหมอก็เลย มีการเพ่งเล็งไปที่ว่า แม่เองอาจจะเป็นคนที่กระทำกับลูกนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยเชื่อมโยงไปคนแรกพอไปคนแรกปั๊บเนี่ยจึงเกิดการตรวจสอบนะคะตรวจสอบในเรื่องของสูติบัตร ของน้องคนแรก
ค่ะ
ก็พบว่าคนแรกก็ ไม่ได้เป็นแม่เด็กไม่ได้เป็นแม่น้อง
ขณะนี้แม่ปุ๊กถูกฝากขังที่เรือนจำคลองเปรมและคัดค้านการประกันตัวซึ่งทีมสหวิชาชีพมีข้อสงสัยว่าเด็กทั้งสองคนอาจไม่ใช่ลูกแท้ๆเพราะกรณีน้องอมยิ้มกองปราบสืบทราบว่าชื่อพ่อแม่ในใบเกิดเป็นบุคคลอื่นส่วนกรณีของน้องอิ่มบุญมีการแจ้งเกิดเป็นชื่อแม่ปุ๊กแต่ไม่มีการฝากครรภ์และไม่ปรากฏชื่อพ่อซึ่งหมอขอให้ตรวจ DNA แต่แม่ไม่ยอมจึงต้องขออำนาจศาลให้ตรวจ DNA รวมถึงกรณีที่แม่ปุ๊กเปลี่ยนชื่อถึง4ครั้งสุดท้ายแล้วผลสรุปจะเป็นอย่างไรต้องรอลุ้นผล DNA ที่สัปดาห์หน้าจะได้รู้ความจริงแล้วว่าแม่ปุ๊กเป็นแม่แท้ๆของน้องอิ่มบุญหรือไม่และแม่ปุ๊กกล้าวางยาเด็กที่เรียกว่าลูกเพียงแค่ต้องการเงินจริงหรือไม่